ครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Team Go Home นะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้า Toyota Hilux Revo เป็นตัว จี อาร์ Low Floor นะก็คือเป็นตัวเตี้ย ก็คือเป็นตัว starter ของตัว จี อาร์ แต่ทีนี้เรา เอาจริงเราก็ถ่ายรูปเทียบกับตัว Z Edition ที่เป็นตัว สี่ ประตูเตี้ยออโต้นะครับ แต่คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยแหละ แต่ว่าพิเศษตรงที่ว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ของมันจะรกๆหน่อย ขออภัย ของมันจะรกๆนิดนึงนะครับ แต่ทีนี้จะพามาดูว่า มันเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้าเลย ด้านหน้าจะเป็นสีแดง Emotion Red นะฮะ จำไม่ค่อยได้แล้วฮะ อืม ก็เป็นสีแดงลักษณะนี้นะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำ เป็น Piano Black แล้วก็มีโลโก้ จี อาร์ นะครับ นี่ก็แมลงไม่เกี่ยวนะครับ วิ่งแรงไปหน่อย โลโก้ Toyota ปกติไม่ใช่เรดาร์อะไรทั้งนั้นนะ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกดนี่นะครับ มันก็จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี คือไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี หมดเลย ตัดหมอกจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็มันจะไม่มีตัวช่องไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบตัว Z Edition อะไรเงี้ย ก็มีความใกล้เคียงกันอยู่นะ แต่ว่ามันก็จะเด่นเฉพาะทางนะครับ เพราะด้วยความที่ว่ามันเป็น จี อาร์ มันตกแต่งอะไรเงี้ย จะไม่เหมือน Z Edition เลย แต่ว่าตัวเตี้ยทุกรุ่นแต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะ ไม่ต้องกังวลไป โอเค ก็ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ตัวล้อนะครับ ตัวล้อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นล้อสีดำนะครับ แต่ว่ามันจะดูสีเหมือนเทาหน่อย เพราะว่ามันเปื้อนนะครับ ไม่ได้ล้าง <laughs> นะ ก็จะเป็นยางชูราซ่านะ เป็น ที ศูนย์ศูนย์ห้า เอ นะก็เป็นรหัส สองหนึ่งห้า พับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นขอบสิบเจ็ดเลยนะเนี่ย โอ้ย คำว่าล้อมันคือล้ออะไร <laughs> นะ รู้กันเนาะ แล้วก็คาลิปเปอร์เป็นสีแดงนะครับ ก็คือ ถ้าเราเล่นตัว จี อาร์ ตัวเนี้ย ยังไงก็ต้องแต่งอยู่แล้วนะ ถ้าคุณมันแต่ง ถ้าคุณจะแต่งก็ต้องแต่งนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติถ้าผมให้ ถ้าให้ผมเอานะ ผมก็ไม่แต่งหรอก <laughs> ผมชอบเดิมๆ แต่ว่าเนี่ย อาจจะ เออ เปลี่ยนล้ออยู่ดีอะ อาจ <laughs> จะเปลี่ยนล้อให้มันแบบเข้าทรงอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวผมมาอธิบายในส่วนที่ว่าผมอยากทำอะไรกับคันนี้ดีกว่า แบบถ้าสมมติถ้าผมมีเงินใน แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็มาซื้อคันนี้ปุ๊บ เพิ่มอะไรดีเนาะ โอเค ต่อเนาะ อันนี้ก็เป็นโลโก้ จี อาร์ นะครับ ก็ไม่มีเขียน Hilux แล้วก็ สองจุดแปด กระจกมองข้างก็เป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็น Z Edition ก็เป็นสีโครเมียม <laughs> ไม่ได้สีเป็นโครเมียมนะครับ มือจับก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ รถล็อกอยู่นะกดกดปลดล็อก ก็เปิดได้นะครับเหมือนรถมันล็อกเองปะเนี่ย นี่ข้างใน แต่เราอันนั้นไม่ใช่จุดสำคัญครับ อันนี้ก็เป็นฝาถังน้ำมันนะครับ นี่ครับ ล้อก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันขนาดเท่ากันเลยนะครับสองหนึ่งห้าเออ ในช่วงล่างก็เป็นแหนบ แต่ว่าแหนบเนี่ยมันมันก็ยังมัน มันก็ได้โช้ค จี อาร์ Suspension คือโช้คของเฉพาะรุ่นของ จี อาร์ เป็นโช้คแก๊สอะไรผมจำละเอียดไม่ค่อยได้นะ แต่ผมอะเคย เคยขับ Z Edition แต่ว่าผมลืมแล้วว่ามันเป็นยังไง เออตอนนั้นผมห่วงขับไม่ได้ห่วงช่วงล่างไงเออเดี๋ยวนี้อยากก็อยากรู้ว่าถ้า ถ้าเป็นช่วงล่างปกติที่ไม่ใช่ จี อาร์ Suspension ไม่ใช่ช่วงล่างไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โช้คอัพของ จี อาร์ มันจะเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่าถ้าตัว จี อาร์ ยกสูงอันนั้นมันก็ขับขับสบายอยู่นะขับดีช่วงล่างโอเคแต่ว่า พอเป็น Rocco มันก็แข็ง <laughs> เออพูดตรงๆนะอ่านี่ท้ายก็จะเป็นพวก ตัวนี้ก็จะแต่งเฉพาะ จี อาร์ แต่ไม่มีบันไดบันไดแบบยังไงอะ เหมือนตัวกันชนท้ายอะแบบแบบรถกระบะแบบ ที่เห็นในใน Toyota Hilux Revo ทุกอะไรอะไรเงี้ย ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีล็อกนะครับจะไม่มีล็อกนะ กดล็อก <laughs> หนักด้วยนะประเด็นอะ แต่แต่ว่าถ้าเป็นตัว Rocco หรือ จี อาร์ จี อาร์ สี่คูณสี่ ก็จะมีตัวล็อกให้นะครับนี่ท้ายก็เป็นประมาณนี้ตัวนี้จะไม่ได้พื้น liner มาให้นะ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราวางของเนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับถ้าท้ายที่ดีถ้าเราซื้อรถเขาแถมให้อยู่แล้วล่ะอ่ะลองคุยกับเซลล์ดูเขาแถมให้แน่นอนเพราะแบบนี้ไม่ไหว นี่ครับก็จะมีโลโก้ Hilux จี อาร์ Sport Revo Toyota ก็แบบรถ ของรถของ Hilux ทั่วไปนั่นแหละ <laughs> มันก็เป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าประเทศอื่นไม่มี จี อาร์ เตี้ยไง อ่าไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับยกเว้นไฟเลี้ยวที่เหลือ แอล อี ดี หมด นะครับแล้วก็ตัว คลิปเอเสาอากาศก็เป็นแบบคลิปคลิปฉลามนะครับหรือเรียกว่า shark fin นั่นเอง กดล็อก กดล็อกก่อน โอเคภายในที่นั่งอะไรเงี้ยผมว่ามันมันเหมือน ตัว จี อาร์ ไอ้นี่หมดเลยนะ แต่ว่า ต่างตรงที่มันจะไม่มีช่องแอร์นะเดี๋ยวผมลองนั่งดู จะเห็นหน้าไหม ไม่ชินเท่าไหร่ก็ นั่งแล้วอุ้ยโอเคนะ มันก็น่าโอเคแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็น จี อาร์ ใช่ไหมมันตกแต่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูก็ได้ฮะ มันเป็น Alcantara เนาะ เนี่ยเป็นผ้าหนังกลับเหมือน Alcantara อ่า ทีเนี้ยมันก็ต้องมีมันจะจะเปื้อนง่ายเนี่ยเนี่ยเปื้อนแล้วเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้ไม่เคยนั่งหลังนะ มันแต่ว่าแค่นี้ก็รู้แล้วเปื้อนแล้วนี่ก็เป็นหนังแต่ว่าไม่ใช่หนังแท้นะเป็นหนังเทียม ตัวนี้จะไม่มีช่องใส่เอกสารนะ ทางพิงจะเป็นลักษณะนี้ ปรับเบาะไม่ได้ แต่ข้างหลังปรับได้นะ เนี่ยภายในก็เป็นลักษณะนี้เลย มันจะรกๆหน่อย เออไอตรงนี้ก็เป็นสีดำนะ ถ้าเป็น Z Edition ก็เป็นสีปกติสี ออกเทาๆ อืม โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน นี่ครับ จะเป็นลักษณะหัวหมอ จี อาร์ นะครับ เบาะ นี่เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ หัวหมอนจะเป็น จี อาร์ คือมันเป็นหนังเทียมอ่ะเนาะ แต่ว่าพวงมาลัยดิ Fortuner จี อาร์ Revo ขับสี่ จี อาร์ พวงมาลัยแบบนี้หมดเลย แต่ถามว่ามันต่างอะไร ต่างที่มันไม่มี Cruise Control หรือมันก็เป็นแบบ Adaptive เนาะ มันไม่มีเลย แล้วก็มีก้านเตือน ออกนอกเลนระยะทางกับคันหน้าไอ้นี้ไม่มีนะครับ แล้วกุญแจจะเป็นลักษณะนี้ แจ็คไนคีนั่นเอง เสียบ เดี๋ยวผมขอเดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนไปทีละ step เนาะ อันนี้ เอ ซี ซี นะครับ ก็ มาตรวัดติดเนี่ยครับ เป็นโลโก้ จี อาร์ นี่ครับนะ ตัวหน้าจอนี้มันก็เป็นขนาดแปดนิ้วนะครับ หมุนอีก step นึง ไฟฟ้าทำงานได้นะ แอร์ติดนะครับ ผมกดไล่ไฟอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เมื่อฝนตกหนักไง แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ อันนี้ขึ้นไฟเครื่องนี้มันก็ปกติ โอเค แล้วขั้นสุดท้ายนะครับ เราหมุนสตาร์ทเลย นี่ครับ เป็นโลโก้ จี อาร์ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่จอก็เป็นอย่างที่ผมบอกเป็นแปดนิ้วนะครับ มันก็ไม่ไม่มีอะไรต่างกันหรอก <laughs> แต่ตัวนี้ก็ถ้าเรายังเชื่อม Apple CarPlay เราก็ต้องเชื่อมผ่านสายอยู่ดีนะครับ มีช่องเก็บคูบ็อกนะครับ แล้วก็ช่องเก็บเอกสารอะไรอย่างนี้นะครับ เกียร์ ก็เป็นออโต้หก speed นะครับ ไอเนี่ยมันทำได้ถึงหกและหกอันนี้เลยนะแต่ผมดูอ่ะดูนี่ก็ได้ ความเร็วศูนย์ หกนะครับ หรือว่าเรากดที่ paddle shift นี้ก็ได้เหมือนกันนะ เอ้ยดีว่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยด้วยความที่ว่าเป็น Revo ตัว ตัว low floor ก็คือตัวขับสองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เข้าเกียร์ อา ไม่มีกล้องนะ ดูได้ไม่มีกล้อง เออ ช่องวางแก้วก็มีประมาณนี้นะครับ ใส่กล้องใส่พวกแก้วเยติอะไรได้แหละ อาจไม่ดิอาจจะใหญ่กว่านี้อาจจะไม่ได้นะครับ ช่องนี้วางไม่ได้ วางไม่ได้เลย อืม ประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะครับ แต่ เปิดปิดออโต้แล้วแต่ว่าค่าปรับระดับสูงต่ำอันนี้ไม่มี เพราะว่ามันไม่มีเรดาร์ไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลย นะ แต่ถ้าเราจะปรับตัวองศาไฟหน้าเนี่ย องศาไฟต่ำเนี่ย เราสามารถปรับได้ตรงนี้เลย ปรับได้ ห้าระดับ ห้าระดับก็ ลงสุด ศูนย์ก็คือขึ้นสุด แต่ว่าขึ้นสุดเนี่ยไม่ส่องรถเก๋งนะ เพราะมันก็เตี้ยอยู่แล้วไงมันไม่ส่องรถเก๋งหรอก นี่ก็ประมาณนี้มาตรวัดเนี่ย เดี๋ยวถ้าดูดีๆนะ มันคือตัวเดียวกับ Revo จี อาร์ เลย ที่มันเป็นตัวขับสี่ เพราะว่าอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง มันจะมี Auto Limited Slip มี Diff Diff Lock Diff Lock ตัวอยู่อันนี้ อันนี้เป็นตัวเหมือนเตือนว่าเข้าโหมดขับสี่อะไรเงี้ย อันนี้จะเป็น Follow นะครับ อันนี้ก็เป็นไอตัวลงทางลาดชันนะครับ ไอตัวทางลงลาด ลงทางลาดชันนี้ก็มีขับสี่อยู่แล้วอะ อืม แล้วก็มีโลโก้ไฟตัดหมอกไฟสูงอะไรเงี้ยมันก็นี่กด อ่า แล้วก็มี traction นะครับ มี อะไรอีกเอ่ย คือมันต้องส่องไฟฉายอะมีเติม AdBlue AdBlue นี่เฉพาะก็เฉพาะตัว จี อาร์ ที่มันขาย โซนยุโรปอะไรเงี้ย อืม อันนี้ก็ดีแล้ว ไม่มีก็ดีแล้ว นี่ตัวนี้นาฬิกาอะไรคือคือภายในนี่มันก็แบบ รีโวหมดเลย มันก็มันก็เหมือนรีโวทั่วไป แต่ต่างที่ตรงนี้จะเป็นสีออกเทาๆให้มันดูสปอร์ต ให้มันดูต่างหน่อยอ่ะ เออ อันนี้ก็ <laughs> ไม่พูดดีกว่า นี้ตัวนี้ก็จะ ตัวนี้ก็จะไม่มีที่เปิด ส่องหน้านะ ส่อง ถ้าเราส่องเราก็ส่องตรงนี้แบบ เราก็ส่องประมาณนี้ว่าแบบเฮ้ยสวยยัง แต่ว่าผู้หญิงจะขับ จี อาร์ จะเตี้ยอย่างนี้เหรอ <laughs> เขาว่าอืม แต่ว่าก็ได้แหละ ตัวนี้ก็จะมีไฟ มีที่นี่นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้หญิงไม่ขับแน่นอน ผู้ชายขับแน่นอน เพราะผู้หญิงต้องนั่งฝั่งซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาออกแบบมาให้เพื่อพ่อบ้านใจกล้านะครับ <laughs> ก็คือมีนี่ให้ผู้หญิงนะครับ ถ้าไม่มีนี่ผู้หญิงตบแน่นอน นี่ที่เก็บแว่นนะครับ ไฟก็เป็นแบบ เป็นหลอดส้มปกติเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียงเตือนเพราะว่ามันเป็นกุญแจแบบเสียบ อ่ามันเปิดยากนิดนึงมันหนักเนาะโอเคนี่ก็เป็นเครื่อง สอง จี ดี เอส พี วี นะครับอย่างที่เรารู้กัน สองร้อยสี่ แรงม้าได้บิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เออเราก็ปิดลง นี่ครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ลักษณะนี้เลย นี่เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้ นี่ครับมันก็ลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ แต่มองเดี๋ยวถ้ากลางคืนก็มองสวยอยู่นะเดี๋ยวผมถ่ายอินเสิร์ตภาพตอนคืนให้ดูอีกทีนะครับ ปิด อ่าสำหรับที่ผมพูดกันเมื่อสักครู่นะครับว่า ถ้าเราได้ได้ Revo จี อาร์ คันนี้มา มีเรามีเงิน แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เราได้คันนี้มาเราจะทำอะไรนะครับ อันนี้ ถ้าในเชิงแบบ เราเป็นนักรีวิวเราเป็นแบบ นักข่าวอะไรเงี้ยเราก็พูดแบบตรงๆว่าเออ การตกแต่งอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่สไตล์ของคุณนะว่าแบบคุณจะเอาไปแต่งเปลี่ยนล้อเป็นอะไรอย่างเงี้ย อ่าแต่ทีนี้ในถ้าเป็นในมุมส่วนตัวล่ะ ผมเปลี่ยนผมก็คงอาจจะเปลี่ยนล้อนะครับให้ล้อมันแบบ ดูสวยขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ผมชอบล้อที่แบบทรงแบบสีขาวอะไรเงี้ยเออ หรือว่าอาจจะเป็นหรือผมอาจจะไปซื้อสีขาวแล้วทำล้อขาวอะไรเงี้ยผมมีแบบคันหนึ่งที่เป็น ผมจำไม่ได้แล้ว มีคันมี Revo จี อาร์ เตี้ยคันหนึ่งที่มันเป็นสีขาวนั้นสวยแต่งแบบดีอ่ะเออ นะครับก็อยากเปลี่ยนล้ออะไรเงี้ยเออ และสำหรับผมอีกอย่าง ติดกล้องมองหลัง <laughs> ติดกล้องมองหลังพอ เอาแค่มีกล้องมองหลังก็ ชีวิตก็จะแฮปปี้สุดๆแล้วครับ อ่า ไว้ให้แบบมีเงินเยอะหน่อย ผมคงติด cruise control ครับครับว่าเผื่อแบบเราขับไกลอะไรเงี้ยติดไว้ดีกว่าเพราะยังไงเขาก็มีบล็อกให้ เพราะยังไงเขาก็มีช่องให้เราอันนี้ได้อยู่แล้ว ต่อสายนิดนึงได้นะครับ ต้องทำอะไรที่แบบ ศูนย์มันไม่ไม่ขาดแน่นอนอะแต่ว่าต้องทำที่ศูนย์อะไรเงี้ยเออ ก็ลองคุยกับศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ไม่ซีเรียสอะไรกระจกเรากดพับเองก็ได้ ประมาณนี้เพราะว่าการขับขี่อะไรเนี้ยมันก็โอเคมัน มันก็ดีในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าการเครื่องยนต์อะไรเงี้ยก็แรงพอสมควรแล้ว เครื่อง สองจุดแปด เนี่ย แต่ว่าถ้าแบบไม่พอใจนี่เราก็สามารถทำให้มันเป็นแบบ เราสามารถทำให้เครื่องมันแรงได้นะ ถ้าว่าผมทำไหมผมก็คงทำ แต่ว่าทำใน <laughs> ทำแบบอะไรยังไงแบบ ให้มันแบบไม่ไม่ควันรถแรงแต่ควันไม่ดำอ่าผมถ้าผมทำนะผมทำลักษณะนี้ นี่โหมดโหมด power ก็มีก็จริงนะแต่ว่าผมผมก็รู้สึกว่ายังไม่ทันใจพอแล้วก็รถคันนี้ก็ล็อกไว้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล็อกใน เออประมาณนี้ นะครับ ครับก็จะมา ขับสั้นๆให้ดูแล้วกันเออ ว่าว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวผมอาจจะอาจจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขับขี่ของเจ้า Toyota Hilux Revo ที่สัมผัสมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกียร์ดีเลย อันนี้ผมอยู่โหมด Eco นะแต่ว่าต่อถึงเป็นโหมด Eco ผมก็รู้สึกว่ารถมันทำมาพุ่ง ทำมาดีเลย ในในส่วนของ ถ้าคุณอยากรู้แบบพวก performance แบบการขับขี่ที่แบบ ที่แบบ skill นิดนึงอ่ะเออผมก็แนะนำให้ดูช่องอื่น <laughs> เพราะว่า ผมอ่ะผมไม่ได้เช่าสนามแต่ผมลองในถนนที่มันถนนปิดไง ทีนี้เราก็ลองขับดูอะไรเงี้ยก็คืออาการมันชัดมากว่า ต่อให้รถมันหลุด หรืออะไรเงี้ยเราตั้งใจทำให้มันหลุดหรืออะไรเงี้ยรถมันก็ยังเอาอยู่นะครับ เครื่องยนต์ต่อให้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด มันก็แรงอยู่ดีแหละ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นจุดที่ระวังนิดนึงเพราะว่าแรงบิดมันเยอะนะครับเพราะถ้าขับยังไงก็ระมัดระวังด้วยกันนิดนึงเนาะ เนี่ยผมขับมาเนี่ยอืมเนี่ยครับ ถ้าพูดตรงๆว่าถ้าเราใช้ในเชิง daily use น่ะก็คือการขับขี่ทั่วไปอะไรเงี้ย ก็มองว่า ขับโอเคเลยนะไม่แย่เลยขับโอเคขับดี เนี่ยช่วงล่าง ผมก็รู้สึกว่ามันก็นุ่มรู้สึกนุ่มนิดนึง แต่ผมจำไม่ได้ว่าช่วงล่างของตัว Revo D Revo D ที่มันเป็นก่อนก่อนที่จะเป็นโชค ก่อนที่จะเป็น จี อาร์ Suspension ก็คือโชค จี อาร์ เนี่ยมันเป็นยังไงผมอันนี้ผมไม่ทราบผมเคยขับเกียร์ธรรมดาแต่ว่าตอนนั้นมันซีเรียสเรื่องเข้าเกียร์ไงก็เลยไม่ได้สัมผัสว่าช่วงล่างมันเป็นอะไรยังไงเนาะ อืม แต่เนี่ยพอมันเป็นช่วงล่าง จี อาร์ เนี่ย รถมันเกาะอยู่เลย โอเคเลยนะ โหมด power ก็ทำงานได้ดีนะครับ เนี่ยเราเพิ่มความเร็วไปนี่โหมด Eco นะ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่ารถมันไวขึ้นอะไรเงี้ยหรือการเข้าโค้ง ผมว่าถ้าถ้าถ้าทำ slalom หรือว่า gymkhana เนี่ยผมก็ เอาเป็นรถที่แบบเราแต่งอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนล้อหรืออะไรเงี้ยแล้วเอามาลง gymkhana น่าจะโอเคนะ ว่าไปเออ เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันโอเคนะเครื่องเนี่ยเหมาะกับการเร่งแซงหรืออะไรเงี้ย เอออันนี้ย้ำอีกทีผมพูดในเชิง daily use นะ เออลองขับแบบเชิง daily use ดูว่า ขับแล้วมันมันโอเคไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย ก็คำตอบก็คือถ้าในเชิง daily use ก็คือโอเคครับแต่ว่าถ้าในเชิงในเรื่องของ performance คันนี้ก็ทำได้ดี และหลุดยากต่อให้รถมันไม่มี traction control ก็เหอะ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นรถที่เอาอยู่นะครับ ถ้าฝนไม่ตก <laughs> ถ้าถนนไม่เปียกนะอืม แล้วก็การออกตัว ถ้าสุพูดในมุมมองที่แบบยังไงเดียวแบบ ถ้าสมมติถ้าคุณซื้อเจ้า Revo จี อาร์ ตัว Low Floor จริงๆบอกได้เลยว่าการเหยียบคุณอย่าเพิ่งถ้าคุณแบบขับ daily use มันทั่วไปแหละแต่ถ้าคุณแบบคึกคะนองอยาก kick down อะไรเงี้ยก็ มันจะมีอาการ lag นิดนึง ก็คือ ก็คือมันจะทำงานอยู่แค่รอบเกียร์สองอะไรเงี้ยถ้าเราไปลากไปอู้เหยียบเต็มเลยใช่ไหม มันจะ ตัวรถน่ะจะทำงานเหมือนเหมือนแบบมันฟรีอยู่อ่ะมันก็เลยตำแหน่งเกียร์มันจะมันจะอยู่แค่สองอะไรเงี้ยฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็ยกคันเร่งออกนะครับแล้วก็ก็ปล่อยให้ตัวรถนะครับเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์สองเปลี่ยนจากเกียร์สองเป็นเกียร์สามอะไรเงี้ยมันก็ นะครับมันก็ต้อง ใจเย็นนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมรถขับสนุกมากนะครับ ผมขับไปขับมานะผมรู้สึกว่าโดยรวม เราชอบรถคันนี้เราอยากได้รถคันนี้เลย ต่อให้เป็นรถที่แบบออปชั่นโล้นไปหน่อยอะไรเงี้ย อ่ะพูดตรงๆก็คือก็คือโล้นนั่นแหละ แต่เราก็มองว่าเออ ดี ดีนะ อะไรเงี้ย ถามว่าถามว่าถ้าเป็นผมผมซื้อไหมผมก็ตอบว่าถ้าผมมีเงิน นะครับเงินที่ในงบไม่ถึงล้านผมคงเลือกตัวเนี้ย ผมคงไม่เลือกตัว Prerunner หรือว่าตัวตัวขับสี่หรือตัว cab อะไรเงี้ยผมเลือกตัวนี้เลยอ่า ถึงออปชั่นอะไรมันจะดูโล้นไปหน่อยแบบจอแปดนิ้วที่มันมันไม่ได้ได้เหมือนแบบตัวท็อปท็อป นะแต่ว่ามันก็ถ้าใช้ CarPlay อะไรเงี้ยโอ้มันโอเคมันพอดีเลย แอร์ถ้าแอร์หมุนอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้อวยโตโยต้านะเฮ้ยแต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสเลย แล้วก็กล้องเราติดเพิ่มได้นะครับเพิ่มติดจากศูนย์ได้เลยนะกล้อง แล้วก็ผมอาจจะเปลี่ยนล้ออะไรเงี้ยเพื่อตัดทรงให้มันสวยเพราะล้อเดิมมันมันทำมาเพื่อแบบ การให้เราเปลี่ยน <laughs> ล้อมันไม่ได้สวยอะไรอ่ะเออ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ราคาของรถยนต์คันนี้นะครับ อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ กับ Revo จี อาร์ Low four นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ขอบคุณทางบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยสำหรับรถยนต์ทดสอบคันนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ ฝากให้ช่อง Team Go Home ด้วยครับ ช่องเล็กๆที่เราพยายามเติบโตนะครับถึงจะ ขี้เกียจก็เหอะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผม วันนี้ทีมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ